ลมพัดหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยสบายดีเปิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวดาวบ้านนา ยามเช้าๆพี่น้องอากาศหนาว ค่ะพี่น้องมาชมสวนผักค่ะเลย สวนผัก นะ ผักบุ้งนี่ใกล้สิติดแล้วนี่ ผักสลัดอันนี้ ผักสลัดโอ้ผักสลัดนี่ก็งามมาได้แล้ว งามขึ้นแล้วตอนแรกว่ามันเปื่อยตาย บ่มันถ่ายใบมันเนาะ
นะ
ผักชีเฮานี่ตายแล้ว
ก็ตายไปเลย
ผักกาดก็ตาย
ตายหมดเลย
จักมันเป็นหยังเนาะ มันคือเปื่อย ใช่บักถั่วจ้ะนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ถั่วกำลังเป็น
เอาเพียเข้ามาอีกเลย
ใช่
นะอิหยังนะ
ไม่ใช่
กัดมันนะใบมันคือเป็นอะไรนี่ตั๊กแตนบ่
อืม
นี่นะ กัดใหม่ๆใบกูดใบจังค่ะนี่
มันจะมาสีใหม่
บ่ได้ฝุ่นมาใส่เนาะ เด้บักถั่วโอ้ <laughs> ว่าสิได้เก็บอยู่ได้นี่ดาว บ่อยากเก็บมันแล้วมันน้อยโพด
ลาย
ไปทางไหน
เดี๋ยวนี่กำลังเป็นใหม่เนี่ย
อ๋อ นี่นะมีบ่งด้วยนี่ดาวขาวนี่ มีบ่งนี่มาจับนี่
จะไปสี
มีโตอิหยังมาจับมันจังบ่ นั่นน่ะ ถั่ว หุ่งก็จับไปได้ละ หุ่งขังหาจับเพิ่นละ อันนี้ก็บ่หุ่งบ่ขังอันนี้ก็ จับอยู่ นี่ พากันเป็นดอกซะนั้นต้นบักหุ่งพี่น้อง
โอ้ดอกไม้โน่นนี่เป็นน้อยๆ
ฮะ
เป็นแล้วเราไงเลย
นี่ก็จับแล้ว มาเบิ่ง หน่อไม้หน่ออยู่นอกพี่น้อง โอ้ใหญ่เติบอ่ะเด้อ อยู่หันก้อนน่ะบ่ออกนะ คือว่าแล้วมันได้หลายยอดนะ
มันแตกแนงแล้วมันบ่ออกแต่ไปออกแนงแล้วมันบ่ออก
จะได้มันอัน บ่แตกแนงมันน่ะออกบ่
ไปบ่แตกแนงมันออก ตอนนี้มันแตกแนงบ่พะยะ
นี่เด้พี่น้องอีกหน่อหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้เก็บดอก นี่จ้ะ หน่อไม้ คิมซุง อันนี้หวานใหม่อยากเหลืองๆอีกเลย ขาดพุ่นกินพุ่นหลายแท้ ผักอิหยังนะ
วะ
ต้นอิหยังอันนี้ มะอื้อบ่ โอ้ย อื้อ แตงจริงค่ะ ไปงาน
ปลูกยังก็บ่ค่อยงาม
นี่ติดแล้ว
บ่ยากดอกอันนี้
ผักอันนี้เฮาหลายอีหลีเด้ เก็บกินแต่ละมื้อนะบ่ว่าเอาพี่น้องเอ้ย งามงาม ผักสลัด
บ่อยากให้จับอีกแล้วมึงนี่คุย
เพิ่นจะออกมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ดอกม่วงพี่น้องพุ่น ปีนี้คือสีดกเด้ม่วงเท่านี้ หลายอีหลี พุ่น สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เห็ดเฮาอีก เห็ด เฮาออกหลายส่ำใดแล้ว นัวก็ห้องเลยเด้
มันออกก็ได้นะมาโดน
โอ้ยปีอัน ตัวนี้ป้าถูกปีใหญ่อีหลีดาว ก็สิหลายอันนั้นอยู่ตัวเทิงตัวเทิง
เออ
กล้วยหลังห้องน้ำพี่น้องมันงามติ มันได้รับน้ำตลอด
เนี่ย ตัวนี้ ยังมากินเห็ดเฮาเปียกเลย
ฮะ
ยังมากินเห็ด
มาเบิ่งมาเบิ่ง หนูบ่จ๊ะ โอ้ยยังน้อยอยู่เนาะ
ท่านใหญ่สัก
เอาลูก มื้อนี้สิเก็บเมื่อบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ตัวหลายๆนี่ โอ้ยดอกเดียวนะเป็นตาสั่งอะดิ ดอกเดียวค่ะ
สอง
สองบ่ ตัวนี้ตัวหลายๆนี่ จี้มาจากจางๆเลยเนาะ พอกัน
เออต่อตอน
ตัวนี้บานนะ สิเก็บเมื่อฝากแม่พี่น้องเลยอยู่บ้านนั่นแหละ
จะออกก็ได้ดอกนี่ออกอยู่พื้น
ตัวเทิงเป็นเหี่ยวจ้อย
อ่า
เนี่ยตัวนี้ลุงมันออกอยู่เทิงนี่มันเหี่ยวแห้งลงเลย มันมาออกอยู่ลุม
งั้นมัน
เชื่อมันคือแห้งไว้แล้ว นี่จะมีกำลังแตกอีกแล้วขยะอยู่
เปิด
บ่ได้ เฮ็ดเฮามันบ่หลายพี่น้องเอ้ย
เก็บอยู่นะสุนีกระเทิน กระเทิน
เบิดเลย
กระเทิน
เบิดเลย แต่ยังน้อยๆเนาะอุ้ยงามเลย เรามักเคยได้ขนาดนี้
ยังไม่เห็นคือเป็นละแหม่มเนาะเนี่ยวะ
จ้ะ นี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายซ้ำมื้อนี้
ฮะ
แล้วมาแตกอยู่พื้นพี่เก็บออกมาเด้อ
อิหยังของเธอวะ
เก็บมา จังว่าอยู่
คุณเตะอยู่พื้น
ป้าเดี๋ยวจะก็บ่เห็นเด้นี่
มันสอดเลย
เออแตกที่พื้น
น้อยหนึ่งก็ออกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แค่มีหยังมาแทงเนาะ
เออแต่ว่าแตกลายเบียดแถวพื้น
เบิ่งดู บ่มีบ่ น้ำนองเขาก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าฝนบ่ตกช่วงเดือน5เดือน6ก็สิได้ดูใส่กาอยู่ นี่แหละ โอ้ยลมหนาวดีเลย บ่ดาวเพิ่นก็โฮดสวนเพิ่นพี่น้อง หลังจากที่เฮาเก็บเห็ดแล้วก็พากันมาเอางัวออกพี่น้องเอ้ย มาปล่อยงัว เมื่อคืนนี่ก็ ประมาณ 21 โมงนี่แหละพี่น้อง 21 นาฬิกา แม่น้องเนยมาเอาน้องเนย มัน แม่น้องเนยมาแล้วก็ให้น้องเนยเมื่อนอนนำแม่ เพราะว่า แม่นางมาปลุกเอานางก็รีบวิ่งไปเลยนางก็จื้อเสียงรถแม่นางพี่น้องเด้ๆขึ้นมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เด้ๆกับแม่นางก็สิขยายพี่น้องเบิ่งเด้ หลายคนก็อยากเห็นเนาะสันเฮากันเนาะ เดี๋ยวสิขยายพี่น้องเบิ่ง <laughs> แม่เนยกับแม่ เว้ ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจักไปไสกันเนาะ พาลูกไปไสเนาะ และเฮาก็ถ่ายเบิ่งซำนี้นะพี่น้องเขาที่เขาขี่รถผ่านก็ ถ่ายให้เบิ่งบ่สามารถถ่ายไปสัมภาษณ์อิหยังเขาได้เขาก็มีโลกส่วนตัวของเขา เข้าใจพี่น้องอยู่ว่าอยากเบิ่งใกล้ๆอยากเบิ่งชัดๆ คืนนี้เพิ่นมาก็เลย ปลุกเอาลูกไปนอนนำบ่ เฮาก็บ่ได้ห้ามดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ห้ามว่าหาเมื่อนอนนำแม่หรือว่าหยังเด้อบ่พี่น้องแล้วแต่น้องเนย หนาวนั่งพิงแดดซะก่อนเด้อ <laughs> พิงแดดสิอุ่นๆ แล้วก็เอางัวออกพี่น้องเอ้ย งัวก็พอดีเป็นตาแพงเลยใส่ซ้ายเด็กอยู่ใส่ดาว ใส่เด็ก พุ่นใส่เด็กก็อยู่พุ่นสงสัย อยู่พุ่นแหละ งัวน้อยกัน เริ่มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย 4-5 เดือนก็ใหญ่แล้วเน้องงัวก็ได้ มันกินเป็นแน่ ก็มันกินเก่งแน่ อยากกินข้าวต้ม ตัดเด้อพี่น้องข้าวต้มใส่ ห่อแล้วแล้วก็มาขูดใส่มะพร้าว ห้องน้ำเขาก็สิปลูกเตยหอมไว้อีก ไว้กล้วยกระสอนอันมันสอยเบิดเพราะว่าลมพัดแห้งอีหลีเมื่อวานนี่ อ้าวอย่าหยอกกันเบิ้งเบิ้งเบิ้งบิ๊กซี่บิ๊กซี่ บุญน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ละมือต้องมาหยอกต้องมากัดกันก่อน ตัวขาวนี่สิบ่เฮ็ดแห้งเด้อโตอันนี้สิแห้งกว่า เออพวกนี้ผูกกัดเอากัดเอาโลด มาเก็บผักกระเดาไปกินกับป่นปลาพี่น้องเอ้ย
เริ่มใหญ่เลยเนาะ
เริ่มใหญ่แล้วมาเอาสูตรนั้นยังน้อยๆนึงเนาะ
ใหญ่ไวเด้อ
ต้นนี้มันพอกินเนาะดาว
โอ้
มันบ่คม คมอยู่บ่แม่นว่าบ่คมแต่ก็คมหน่อยลงจาก ที่ต้นอื่นน่ะคมแห้งแห้งแต่ว่าต้นนี้ก็ คมพอดีกิน พอกินได้หั่นนะ นะถือใส่ นี่พี่น้องผักกระเดา งามๆเลยเนาะ
เดี๋ยวกำแห้งๆน้ำหักมันกรอบๆอ่อนๆอย่างนี้
ตัวเก่านุ่มๆเลย
พอแล้ว
อีกหน่อยหนึ่ง เอาลวกกินเลยเจ๊งานเดียวนะ นี่ บ่ได้เด้อก็ได้วะ เอาแม่นลองเบิ่งดู แม่นลงมา โอ้ เอางานนี้หน่อยมันก็ได้ซะ เป็นหยังเขาคือตัดถิ่มเนาะ เขาตัดเพชรหักยาวอะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงผักกระเดางามๆพี่น้องไปแล้ว